ICTV ขอเสนอรายการ ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน
ค่ะ สวัสดีวันสะบัตโตค่ะ หน้าทุกคนเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าเปลี่ยนหรือเปล่าคะจากเมื่อคืน เปลี่ยนใช่ไหม ทุกคนเลยหน้าตาไม่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะทำพิธีมหาสนิทไม่เหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ทำแค่เป็นพิธี แต่วันนี้คุณจะเข้าใจว่าเมื่อที่คุณทำพิธีมหาสนิทคุณทำอะไรกันแน่นอน เมื่อทุกครั้งที่คุณ ได้มานั่งแล้วก็ได้มี ของที่จะนั่งทำมหาสนิทเนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้เป็นเวลาที่คุณจะเริ่มติดสนิทกับพระเจ้า แล้วพิธีมหาสนิทเนี่ยนะคะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องทำที่โบสถ์อย่างเดียว ตุ๊กเนี่ยนะคะจะมีความรู้สึกทุกครั้งเลยค่ะเวลาเรา อาจจะเป็นบางเวลาเนี่ยนะคะที่เรารู้สึกว่า เราต้องการที่จะเชื่อมกับพระเจ้า แต่เราไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนแล้วเราก็เหมือนคุณทุกๆคนคือว่าเราก็มีเวลาในชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่าเราไกลจากพระเจ้าแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่นอนคือว่าพระเจ้าไม่ไกลจากเรา นี่สิ่งที่เรารู้เรารู้โดยความเชื่อเรารู้เพราะว่าถ้อยคำพระเจ้าเขียนแบบนั้น แม้แต่เราจะรู้สึกหรือเราไม่รู้สึก มันไม่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราเลยค่ะพี่น้อง อย่างแน่นอนถ้อยคำพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้ารักเรา เราไม่สามารถที่จะทำอะไรมากหรือน้อยที่จะทำให้พระเจ้ารักเรามากขึ้นเข้าใจไหมคะพี่น้อง ความรักของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณค่ะ นั่นคือความรักอย่างแบบของพระเจ้า และอันนี้จะต้องสนิทในหัวใจของคุณ อันนั้นเป็นความจริง สิ่งที่สองคือ พระเจ้าเนี่ยไม่ไกลจากเรา พระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเราเลยเราเป็นผู้ที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับพระเจ้าหรือว่าเราจะดึงตัวเองออกไกลจากพระเจ้า นี่คือความเป็นจริงพระเจ้าอยู่ที่เดิมเพราะถ้อยคำพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่เปลี่ยนพระเจ้าเหมือนเดิมวันนู้นวันนี้และวันที่จะมา พระเจ้าเหมือนเดิมพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรา ไม่มีความใกล้ชิดกับพระเจ้าเราตนเองเนี่ยจะต้องหาวิธีที่จะตีตัวกลับเข้ามาหาพระองค์ถูกไหมคะ เอเมน นี่เป็นด้านของเราเพราะพระเจ้าอยู่ที่เดิม พระเจ้า ตุ๊กบอกให้ไม้กางเขนเนี่ยนะคะจะเป็น สัญลักษณ์ที่ พี่ต้องการน้ำเหรอคะ นี่เอาน้ำให้พี่เดี๋ยวตุ๊กขออีกขวดหนึ่งจากข้างหน้านะคะ ขอน้ำอีกขวดหนึ่ง พระเจ้าบอกว่าเราให้น้ำกับคนอื่นเหมือนให้พระองค์ใช่ไหมคะ ฮาเลลูยา เก็บไว้ได้เลยค่ะ โอเค ไปต่อได้แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะตอนนี้ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าพระเจ้าไม่เปลี่ยนและพระเจ้าอยู่ที่เดียว แล้วพระเจ้าก็รอเราเสมอ ตุ๊กเชื่อว่าไม้กางเขนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ชี้แจงถึงพระองค์ที่ให้เราความหมายเยอะมากเลยค่ะ หนึ่งไม้กางเขนเนี่ยจะเหมือน อ้อมกอดของพระเจ้า นะคะ กางแขนของพระเจ้าเชื่อไหมคะเราตุ๊กเชื่อว่านะคะพี่น้องฟังอันนี้ตุ๊กเชื่อว่าคำว่าไม้กางเขน เพราะว่าจริงๆคำว่ากางเขนเนี่ยนะคะไม่ได้หมายถึง อันนี้ แต่คำว่ากางเขนเนี่ยจริงๆเนี่ยหมายถึงแบบว่า แบบ ซีกหนึ่งของวงกลม แต่ว่าตุ๊กคิดว่าในวันเก่าๆอ่ะถอยกลับไปเก่าๆอ่ะ ในสมัยนู้นน่ะ มีฝรั่งเข้ามา แล้วก็ทำสัญลักษณ์แบบนี้ กางแขน เนี่ยแล้วก็เริ่มแบบนี้เขาก็ทำแบบนี้แล้วคนไทยก็บอกว่ากางแขนกางแขนกางแขนไปมาไปมาภาษาจากเหนือมาถึงใต้ก็เป็นกางแขน คิดสิฮะ นี่คือสัญลักษณ์พระเจ้า แขนที่เปิดอยู่ตลอดเวลา พร้อมที่จะรับ ทุกๆคน มันอยู่ตรงจุดของเราที่จะต้องเข้าไปหาพระองค์ เพราะพระองค์เนี่ยนะคะจะไม่ผลักดันตนเองที่จะเข้ามาหาเรา ถ้อยคำของพระองค์บอกว่าพระองค์ดึงดูดเราจากความรักเมตตาของพระองค์ ใครก็ได้ที่มาหาพระองค์เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะตกนรกนะคะตุบอกให้คนนั้นจะไม่สามารถเดินต่อกับพระองค์ได้อย่างจริงๆฉันมาหาพระองค์เพราะว่าฉันไม่อยากจะไปนรก เขามาหาพระองค์เพราะว่าเขากลัว แต่ถ้อยคำพระองค์ไม่ได้บอกว่าพระองค์ดึงดูดเราโดยความกลัวพระบิดาเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นพ่อที่เรียกลูกเข้ามาแล้วก็บอกว่านี่ ถ้าไม่เข้ามาน่าจะโดนตีต้องเข้ามาไม่ใช่ พระองค์ ถ้อยคำพระองค์บอกว่าพระองค์ดึงดูดเรา กับความรักเมตตา แล้วคนไหนที่เข้ามาหาพระองค์โดยมี การสำแดงถึงตรงจุดนี้ค่ะพี่น้อง คนนั้นน่ะจะติดสนิทแล้วก็อยู่กับพระองค์ตลอดไป เราตนเองเนี่ยจะต้องเข้าใจถึงความรักของพระองค์ความรักที่พระองค์มีให้เราทุกคน เพราะเมื่อที่เรามีตรงนี้เวลาเราออกไปคุยกับคนเราจะไม่เหมือนแบบว่านกแก้ว ที่จะพูดเข้ามาหาพระองค์ไปโบสถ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 ์กับฉันสิเพราะไม่มีอะไรอื่นที่จะพูดแต่ไปโบสถ์ไปโบสถ์ เข้าใจที่จะพูดไหมคะ แต่ว่าถ้าเราได้สัมผัสกับความรักของพระองค์ในด้านไหนก็ได้พระองค์ได้รักเราเพราะว่าพระองค์ปลดปล่อยเราพระองค์ได้รักเราเพราะพระองค์ได้รักษาเราพระองค์รักเราเพราะพระองค์ให้อภัยบาปเราอะไรก็ได้ที่พระองค์ได้สำแดงให้กับเราจากความรักเราเอาวันนั้นไปแบ่งปันให้อีกคนหนึ่งตุ๊บอกให้นะนั่นน่ะเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาวิ่งมาหาพระองค์เลย เพราะว่าพระองค์ไม่ใช่เป็นตึกนี้ บางทีเราลืมเราคิดว่าการเป็นคริสเตียนเนี่ยนะคะอยู่ภายใน สี่เหลี่ยมเนี่ยฮะแต่มันไม่ใช่ การเป็นคริสเตียนคือว่าเราออกไปข้างนอกเพื่อที่จะให้คนสัมผัสพระองค์เพราะถ้าคำพระองค์บอกว่าเราอ่ะเป็นคริสตจักรของพระองค์ เราอ่ะเป็นเนี่ยเป็นคริสตจักรของพระองค์กายอันนี้ เป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวิหารของพระเจ้าเนี่ยเคลื่อนไหวไปได้ทุกที่ ครั้งหนึ่งตุ๊กจำได้ตุ๊กไปอิสราเอล แล้วตุ๊กก็เข้าไปในเมืองของเยรูซาเล็ม เมืองของเยรูซาเล็มเนี่ยเขาจะมีกำแพงรอบเมือง และในกำแพงรอบเมืองเนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นสี่ ตุ๊กอยากจะพูดว่าเผ่าชนนะคะที่อยู่ในนั้น เพราะทุกคนพวกเราเป็นเผ่าหมดเลยเรามาจากเผ่าหนึ่งหรืออีกเผ่าหนึ่ง แล้วหลายเผ่ามารวมกัน ในอาณาจักรของสวรรค์นะคะ พระองค์ได้ทำให้เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ใกล้ชิดขนาดนั้น เราได้มาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ พี่น้องคะตุ๊กอยากจะให้คุณเห็นภาพอันนี้จริงๆเลยค่ะ คนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อในพระองค์ แล้วคุณได้กลับใจ แล้วหันหลังจากความบาปของคุณ แล้วก็รับการงานที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้กับคุณบนไม้กางเขน ได้เชื่อว่าพระองค์ได้ชำระบาปของเรา การที่เราเชื่อว่าพระองค์ได้ชำระบาปของเราเนี่ยนะคะพี่น้องหลายอย่างมันมากับจุดนี้ วันนี้ตุ๊กอยากจะพูดเล็กน้อยเรื่องบาปของเรา พระองค์ให้อภัยบาปของเรา แต่ว่ามันไม่ได้ให้เราอนุญาตที่จะโอเคพระองค์ให้อภัยบาปแล้วก็ไปทำบาปทุกๆวันต่อไป เพราะว่าเราคิดว่าพระองค์ให้อภัยบาปเรามันไม่ใช่แบบนั้นค่ะพี่น้อง เมื่อที่เราอ้อมกอดตรงนี้แล้วแล้วเราบอกว่าเราเชื่อว่าพระองค์ให้อภัยบาปเรา เราจะต้องเชื่อว่าพระองค์จะช่วยเราหลุดออกจากบาปที่เราอยู่ ถูกไหมคะ เราไม่สามารถที่จะทำเองได้ แต่พระองค์ช่วยเราได้ เพราะว่าเมื่อที่เราบอกว่าพระองค์เรากลับใจลูกกลับใจจริงๆลูกต้องการให้พระองค์เข้ามาอยู่ในลูกเพื่อที่พระองค์จะช่วยลูกหลุดออกจากตรงนี้ แล้วหลายคนเนี่ยนะคะคุณคิดว่าบาปเนี่ยนะคะมันเป็นแค่สิ่งที่คุณทำอยู่จากภายนอก แต่ตุ๊กจะบอกให้บาปในสิ่งใหญ่เยอะๆมันเป็นสิ่งของจิตใจและก็ความคิดของเรา เพราะบาปมันเริ่มตรงนั้น ถ้ามันออกมาภายนอกแล้วไปว่า มันเกินแล้ว แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งหัวใจแล้วก็ความคิดของเราค่ะพี่น้องพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งหัวใจและความคิด แปลว่าพระเจ้ารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณและก็ความคิดคุณและพระเจ้าพยายามที่จะยับยั้งมันตรงจุดนั้นที่หัวใจแล้วก็ความคิดเพื่อที่มันจะไม่ต้องแสดงออก เมื่อที่แสดงออกแล้วแปลว่าเละแล้วฮะพี่น้อง แปลว่ามันครบวงจรแห่งความตายแล้ว แต่พระองค์ช่วยเราหลุดออกจากบาปของเราได้ค่ะพี่น้อง